สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังพฤศจิกายนหรือว่า 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนั่นเองนะ แต่นะคะถ้าเกิดว่า 3 เดือน 6 เดือนปีนึงเลื่อนผ่านมาเจอเห็นหัวข้อแล้วอยากจะกดเข้ามาดู ก็เป็นไปได้นะคะว่าพลังงานของเราอาจจะเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นออมขออนุญาตทำเป็นลักษณะกึ่ง random นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าคำทำนายเนี่ยสามารถใช้ได้ช่วงปักหลังพฤศจิกายนเช่นกันนะคะ และแน่นอนมันเป็นการสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะสามารถพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นเอาไปเป็นเพียงแค่ guideline นะดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอช่องนี้นะสำหรับชาวธาตุไฟหรือว่าชาวส่องก็ตามนะคะ ฝากสนับสนุนช่องนี้กันด้วยนะคะ ก็เบอร์บัญชีใต้คลิปสามารถส่งค่าขนมมาโดยตรงได้นะคะ เงินส่วนนี้นะคะ อันดับแรกออมจะเอาไปใช้ดูแลลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมา และเอาไปทำบุญนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายคือค่าขนมออม ใครอยากจะรู้นะคะ ว่าเอ๊ะทำบุญอะไรบ้างแล้วลัคกี้กระต่ายคอเอียงคืออะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เรื่องราวออมจะไปโพสต์ไว้ในชุมชน สามารถคลิกแถบชุมชนเพื่อดูได้เลยนะคะ หรือจะส่ง Super Thanks ปุ่มขอบคุณให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์ได้หมดนะคะ ตอนนี้ใกล้แสน sub แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้า 90,000 sub ถ้าครบแสน sub เมื่อไหร่ ออมจะเอาโล่เงินมาฉลองแล้วจะมีของรางวัลมาแจก เพราะฉะนั้นแล้วฝาก Subscribe กันเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ออมก็จะมีช่องทางอื่นๆ ดูดวงส่วนตัว โปรโมชั่นผลิตภัณฑ์สายมูอะไรต่างๆ ใต้คลิปนี้ทั้งหมดจะใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนอื่นขอพลังงานหลักของชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเช็คว่า คุณซิงค์กับออมในคลิปนี้ไหมค่ะ พลังงานหลักชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ โอเค คุณได้ไพ่7ดาบนะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามนะคะ เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาราศีใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะ ไพ่7ดาบบ่งบอกว่า ชาวธาตุไฟบางคนนะคะทำโอทีเยอะรับจ็อบนอก รับจ็อบเสริม รับงานเสริมก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนไม่ได้ทำงานแบบถูกกฎหมาย 100% นะคะ บางคนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ บางคนทำอาชีพที่ต้องเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์ โลหะ เครื่องจักร ใช้แรงงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของแบบอาชีพที่คนมีสีก็ได้เช่นกันไง แต่ออกแนวแบบ ออมก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเป็นคนมีสีหรือว่าคุณแบบชอบทำโอทีรับจ็อบเสริมอะไรเงี้ย บางคนชาวธาตุไฟที่มาดูคลิปนี้เนี่ยมีไอเดียแบบเป็นคนคิดนอกกรอบนะคะบางทีนะคุณอาจจะเป็นคนคิดนอกกรอบก็ได้นะคะเนี่ย มักจะคิดอะไรที่มันนอกกรอบนอกกฎนอกเกณฑ์ นะคะ บางคนก็ทำอาชีพที่มันต้อง move ต้องย้ายไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยไปออกซุ้มจัดบูธ อะไรยังไงนะคะ นะแล้วก็ต้องย้ายไปย้ายไปอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้ชาวธาตุไฟอยู่ในความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้ นะคะ มีการใส่หน้ากากมีการซ่อนเร้นอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงไว้มีการปกปิดตัวตนที่แท้จริงก็ได้ไง นะใส่หน้ากากหรือว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะดูมีอะไรลับๆล่อๆพี่กลนะ ขอพลังงานหลักของเขาค่ะไม่ชัดเจนธาตุไฟพลังงานหลักของเขาใบหนึ่ง มีไพ่ชาวธาตุลมขึ้นมาอีกนะ เมถุนตุลกุมนะคะไม่ว่าคุณหรือเขานะคะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้ทั้งสิ้นเลย นะคะสามดาบ เขาอยู่ในภาวะของความ ไม่ healthy ต่อใจ อาจจะบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนมีเรื่องให้คิดมากรู้สึกว่า เสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพใจบางอย่างนะคะออมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเจ็บเขาปวดเขา hurt อะไร นะคะหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่า นะคะบางทีเขาก็อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์คนมีสีคนในเครื่องแบบอะไรเหมือนกันก็ได้นะคะหรือคนใช้แรงงานคนที่ต้องทำงานในโรงงานเครื่องจักรกล อะไรอย่างเงี้ยนะคะโลหะหนักอะไรทั้งหลายก็ได้นะ ช่วงนี้คิดมากช่วงนี้อ่อนเพลียเจ็บปวดเจ็บป่วยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะฝั่งเขาอะ เอาล่ะเราไปดูพลังงานหลัก ไม่ชัดเจนธาตุไฟกันหน่อยค่ะพลังงานหลักไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวกุมนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมโดดเด่นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมมากๆเลยนะคะมีไพ่คู่ขึ้น1ตำแหน่ง Queen of Swords และ King of Swords นะ บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะมีจุดยืนนะคะที่ค่อนข้าง ชัดเจนเป็นของตัวเอง ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเป็นคู่อยู่นะแต่ออมไม่แน่ใจว่ามันเป็น choice option เป็นทางเลือกหรือเปล่าค่ะ ก่อนหน้านี้มันก็มีการคุย หยอกเล่นหยอกเอิงหมาหยอกไก่คุยเล่นเรียนรู้อะไรกันไปแต่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ดูมีข้อจำกัดอะ มันคุยเล่นหรือความสัมพันธ์เริ่มต้นเรียนรู้แต่มันดู ยังไม่สามารถที่จะมาชัดเจนอะไรกันได้มากมายนักนะจนกระทั่งในบางเคสมีการเทมีการห่างหรือว่าในบางเคสคุยกันแบบหลวมๆแบบไม่ผูกมัดอะไรกันแล้วก็แบบตั้งแง่ตั้งดาบหรือว่ามีกำแพงหรือว่าเป็นตัวของตัวเองกัน ออกแนวค่อนข้างคุยกันแบบ ใช้เหตุใช้ผล นะแล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองกันอะ แอบดูซิยังคุยกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ชัดเจนธาตุไฟพวกคุณกันยังคุยกันอยู่ไหมคะเนี่ยขอดูซิ พวกคุยยังคุยกันอยู่ไหมบางคู่ห่างแล้วบางคู่บล็อกปิดกั้นนิ่งสงวนท่าทีค่ะ ห่างแล้วบล็อกปิดกั้นนิ่งสงวนท่าทีบางคู่ความสัมพันธ์ on on off off กลับไปกลับมานะคะเป็นคนเก่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นั่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะอุ๊ย เอาล่ะปักหลังพฤศจิกาจะเป็นยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุไฟปักหลังพฤศจิกา ไม่ โอ้ย นั่นนะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟปักหลังพฤศจิกา มีไพ่ชาวพฤษภชาวมังกรนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย ปักหลังพฤศจิกาบ่งบอกว่า มันตัดกันไม่ขาดหรอก คือ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เนี้ยมีการเอาชนะกันมีทิฐิมานะ สมมตินะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยมหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ถูกต้องตามศีลธรรมคุณงามความดีตามความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรก็ตาม แล้วเนี่ยมันตีตัวออกห่างมันตีจากหรือพยายามแบบจะเอาชนะอะไรกันที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่มันพูดไปอ่ะบางทีก็เป็นเจ้านายลูกน้องเป็นความสัมพันธ์ในเชิงรักต้องห้ามอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ยังไงยังไงซะ มันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะเดวิลเนี่ย ปักหลังพฤศจิกามันยัง บางคนเนี่ยยังคุยกันเพราะเป็นเจ้านายลูกน้องบางคนยังช่วยกันทำอะไร นะคะเป็น supporter ช่วยกันทำอะไรอยู่ นะ แล้วก็ ในบางเคสอาจจะมีการพูดคุยในเชิงจะหยุดความสัมพันธ์ไว้หรือว่า มีการพูดคุยกันแบบไปเรื่อยๆช้าๆมากๆเลยอะ มันมีประเด็นไงคะปักหลังพฤศจิกาไม่ชัดเจนธาตุไฟ อาจจะยังต้องดูแลข้องเกี่ยวกันเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ หรืออาจจะมีการเดินหน้าพูดคุยอะไรบางอย่าง ที่มันจะเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นน่ะแต่เอามองเห็นความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้พัฒนาเร็วไง นะอาจจะมีการพูดคุยอะไรที่ดูแล้วเป็นชิ้นเป็นอันปรึกษาหารืออะไรบางอย่างที่ดูจะจริงจังมากขึ้นอันนี้เป็นไปได้ นะคะ ปักหลังพฤศจิกา ขอแอบขยายนิดนึงว่ามันไปต่อกันไหมเนี่ยไม่ชัดเจนธาตุไฟปักหลังพฤศจิกาไปต่อกันไหมคะขยายก่อน เหมือนไม่ได้ผูกมัดอะไรแต่ว่ามันเหมือนมันยังอยากไปต่ออยู่อะ เช่นรักทางไกลผูกมัดไม่ได้ก็ยังอยากจะไปต่อกันแบบนี้เป็น choice เป็น option เป็นทางเลือกตัวเลือกหรือว่าจะไปกันแบบไม่ผูกมัด นะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ เขารู้สึกยังไงกับไฟคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวกันชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันแล้วก็ชาวกุม เขารู้สึก ออมองว่าเขาก็ชอบคุณนะแบบหวั่นไหวก็ชอบอะ แต่ว่า อารมณ์มันเหมือนอยากจะเรียนรู้ศึกษา นิสัยใจคออะไรกันให้มันแบบลึกซึ้งกว่านี้นะคะ อารมณ์แบบไม่รีบเพราะว่าเขาเองก็รักอิสระเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างรู้สึกแบบชิลๆค่ะ มาแอบส่องแอบมองบ้างทักทายพูดคุยบ้างแสดงความรู้สึกนู่นนี่นั่นบ้างแต่ก็โลกส่วนตัวสูงอยู่อะไรเงี้ยเอาเนื้อไปช้าๆชิลๆความรู้สึกเขานะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณก็ชอบแหละก็หวั่นไหวแหละแต่เขาก็จะไปช้าๆชิลๆกับคุณนะอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกนะ ไปแบบสบายๆตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตามสไตล์เขา แล้วเขาจะทำยังไงกับไฟคะไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะทำยังไงกับไฟ มีไพ่ชาวตุลนะคะ เขาจะทำยังไงกับไฟ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงจังยากเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถมีความจริงจังชัดเจนอะไรใดๆได้เลยอะ เขาจะทำยังไงออกแนวไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันติดกฎระเบียบข้อบังคับติดทะเบียนสมรสใบหย่ากับอะไรใครอยู่ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาจริงๆนะ อารมณ์มันเหมือนแบบมันก็มีโมเมนต์ในเชิงเหมือนอยากจริงจังแต่ทำไม่ได้อยากชัดเจนแต่ก็ทำไม่ได้เสียดายเสียใจนะคะ เสียดายเสียใจกรณีถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ออมมองว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงจะไม่ได้ทำอะไรก็ เป็นอิสระกันไปแต่ถ้าเขายังไม่ได้ไปไหนเนี่ยออมมองว่าเขามองเห็นค่ะอุปสรรคที่จะมาจริงจังชัดเจนกันนะมันติด เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างยากนะคะ ดูแล้วทำอะไรไม่ได้มากเลยอะ ทำอะไรไม่ได้มากค่ะแม้ว่าเขาจะรู้สึกได้เลยว่าโอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าแต่คว้าไว้ไม่ได้ คว้าให้เป็นจริงอะไม่ได้ เขาจะทำอะไร ทำได้แค่แบบรักษาระยะห่างค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรกันลำบากจริงๆสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในที่นี้มีใครบางคนมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วธาตุไฟจะทำยังไงกับคนคนนี้ค่ะ ธาตุไฟ คุณจะทำยังไงกับเขาหรอ คุณยังอยากเข้าหาอยากไปต่ออยากให้ปลดล็อกปลดบล็อกอะไรกัน คุณคิดถึงเขาคุณนึกถึงมิตรภาพดีๆหรือชอบเขาเอามาว่าทั้งคู่ชอบกัน แต่ชาวธาตุไฟก็อยากเข้าหาอยากผูกมิตรอยากแบบ อยากจะ เหมือนอยากทำอะไรให้เขาเห็นว่าคุณจริงใจหรืออยากจะจริงจังแต่คุณก็ทำไม่ได้ความสัมพันธ์เนี่ยติดบล็อกปิดกั้น ติดบล็อกปิดกั้นติดสถานการณ์ที่ไม่สามารถแสดงออกอะไรอะไรให้กันและกันได้รับรู้ได้ค่ะ ชาวธาตุไฟมีพลังงานเหมือนอยากจริงจังอยาก take action อยากเฮ้ยอยากให้ไปต่ออยู่แต่คือมันทำไม่ได้อะนะ ทำไม่ได้ได้แต่เฝ้ารอเฝ้ามองดู นะคะทำได้แต่เฝ้ารอเฝ้ามองดู รอจังหวะโอกาสที่จะได้เข้าหารอจังหวะโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกัน นะคะตามสืบตามส่องค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรไม่ชัดเจนธาตุไฟแนวโน้มค่ะ แนวโน้ม มีโอกาสจะได้กลับมาพูดคุยอะไรกันบางอย่างอยู่ค่ะ มีโอกาสจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก่อนแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบ ต้องห่างต้องนิ่งต้องเงียบต้องใช้สติต้องอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสนะคะที่อาจจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ได้กลับมาเยียวยากันแต่อาจจะต้องแค่ใช้ความพยายามค่ะ ในอนาคตมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันต้องใช้ความพยายามเรื่องการงานของบางคู่ยังประคับประคองทั้งสองไว้นะเรื่องการงานร่วมกันการเรียนร่วมกัน เป็นการแค่ประคับประคอง แนวโน้มค่ะ เนี่ยยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเป็นคนในกลุ่มก้อนสังคม มันเหมือนเป็นเข้าเข้าออกออก on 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 off off เป็น friend zone แบบ ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกให้มันอิ่มเอมใจได้อะนะคะ เอามาดูข้อความหน่อยสิ ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากบอกอะไร คุณบ้าง เขาบอกว่าเขาฝันถึงชาวธาตุไฟมากมายนะคะฝันถึงมากมาย เขาสงสัยว่าบางครั้งธาตุไฟแคร์เขาบ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาต้องการชาวธาตุไฟตลอดเวลาเลย แต่ความรักครั้งนี้ก็ทำให้เขากลัวเหมือนกันค่ะ <laughs> อยากมอมเหล้าชาวธาตุไฟเหลือเกิน เผื่อจะได้ลดความมีอีโก้ลง <laughs> แต่คุณว่าใช่ถ้าชาวธาตุไฟเมาเนี่ย อีโก้น่าจะไม่เหลือน่าจะกล้าพูดกล้าทำอะไรมากกว่านี้ก็ได้ เขาหวังนะคะเขาแค่หวังว่ามันจะมีอะไรที่แบบแปลกแตกต่างไปจากเดิมนะอะไรเงี้ย เขาถามคุณสองรอบแล้วว่าคุณแคร์เขาไหมค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถแม้แต่จะมองคุณได้ นะ ไม่สามารถแม้แต่จะมองคุณได้เพราะอะไรมันโหยหาแล้วมันคิดถึงเหรอ เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็นอนไม่หลับเมื่อคิดถึงอนาคตของคุณกับเขาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีอนาคตยากอย่างที่ออมพูดอ่ะ ชาวธาตุไฟมีอะไรอยากจะบอกเขาค่ะขอแค่5ข้อความ ไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณอยากบอกเขาว่าอะไร เขาบอกชาวธาตุไฟบอกว่าคำพูดบางคำมันทำให้เจ็บนะ ใช่ มักจะมีคำพูดอะไรทำให้คุณเจ็บ ชาวธาตุไฟต้องการเวลาอีกนิดนึงอยากได้เวลามากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการอยากได้เวลาจากเขาหรือว่าคุณต้องการเวลาอะไรบางอย่างแบบที่คุณจะได้ตกผลึกก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟบอกให้ฉันมีเธอไว้เถอะขอมีเธอไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยนะขอได้มีเธอ แล้วก็ชาวธาตุไฟอยากจะเป็นฮีโร่ของเขานะคะอยากจะเป็น ใครบางคนที่แบบ ช่วยเหลือเขาได้ก็ได้ไงนะคะใต้สำรับ ชาวธาตุไฟบอกว่าฉันน่ะไปจากเธอก็เพราะว่าเธออะบอกอะไรฉันบางอย่างค่ะจุดจุดจุดนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย